สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย เกี่ยวกับบัญชีคำพื้นฐานกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานแล้วเปิดในชุดที่ สิบสอง แล้วฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คำที่หนึ่ง พาน อ่านว่า พาน เพลีย อ่านว่า เพลีย เพียง อ่านว่า เพียง แพ อ่านว่า แพ แพง อ่านว่า แพง ไพ่ อ่านว่า ไพ่ ไพเราะ อ่านว่า ไพเราะ ฟอก อ่านว่า ฟอก ฟอง อ่านว่า ฟอง ฟัก อ่านว่า ฟัก ฟาก อ่านว่า ฟาก ฟาง อ่านว่า ฟาง แฟง อ่านว่า แฟง แฟ้ม อ่านว่า แฟ้ม ภัย อ่านว่า ภัย ภาษา อ่านว่า ภาษา มด อ่านว่า มด ม่วง อ่านว่า ม่วง มอบ อ่านว่า มอบ มะดัน อ่านว่า มะดัน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สิบสอง ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ คำนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านหลังจากที่อ่านได้แล้วให้ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ ผ่านทางลิงก์นี้นะคะ ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ